ดำอยู่พี่น้อง เบิ่งค่ะอ้วนอุ้ย อุ้ย อันนี้ก็เลย อืม <laughs> สิอ่อนดีบัดนี้อุ้ย มาถึกหมอง มาถึกมือบ่มีไผกิดบ่มีไผเก็บ มีแต่ Ammy บ่หรือว่าเขาเจ้าบ่ฮู้บัดนี้ สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆทุกคนทุกคนจ้ากลับมาพบกับ Ammy คือเก่าค่ะพี่น้องจ้ามื้อนี้ว่าสิไปหาเลาะเนาะค่ะเนาะแต่ว่ามาเห็นน้องเปป้าค่ะเบิ่งค่ะ เปป้า หลับสบายอุ้ยอังตื่นแล้ว <laughs> ว่าสิเว้าเสียงเบาๆแหน่จักหน่อยเพิ่นตื่นแล้วอ่ะพี่น้องนี่ล่ะค่ะ มาทักทายกับน้องเปป้าจักหน่อย เดี๋ยวมื้อนี้ Ammy สิพาไปหาเลาะเนาะจังไปเบิ่งกันว่าไปหาเลาะทางใดเนาะค่ะเนาะจ้ะมุ่งหน้าไปใกล้ๆบ้านนี่ล่ะค่ะ เบิ่งบรรยากาศค่ะพี่น้อง ท้องฟ้ากะบ่ถือว่าร้อนหลายจ้ะมื้อนี้บรรยากาศก็จั่งซี้ค่ะรถเก็บขยะผ่านไปแล้วลมเย็นอยู่จักหน่อยค่ะ จากบ้านแม่ย่ามาบ่ไกลค่ะหม้อง Ammy เคยไปนั่นล่ะจ้ามาฮอดแล้วเนาะค่ะเนาะป่าบักเล็บแมวของ Ammy หรือว่าแบล็คเบอร์รี่เนาะค่ะผลพี่น้องยังเต็มอยู่ทั้งแดงทั้งดำสลับกันไปลงไปเบิ่งข้างล่างอีกค่ะเบิ่งเบิ่งเบิ่งปาดพุ่นพี่น้องอยู่สูงสูงพุ่นปาดดำคือลืออยู่บัดนี้จังใดน้อสิเอาได้พ่นเป็นพุ่มเป็นพวงอยู่พุ่นแต่ว่ามันอยู่สูงจ้ะอันข้างล่างก็มีค่ะพุ่นเดี๋ยวสิได้มุดป่าเขาไปเอาอยู่ดอกพามาเบิ่งซะก่อนค่ะโอ้ยตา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 ยจังใดล่ะบัดนี้ดำอยู่พี่น้องเบิ่งค่ะอ้วนอุ้ยอุ้ยอันนี้ก็เลยอืม <laughs> สิอ่อนเด้บัดนี้อุ้ยมาถึกหมอง มาถึกมือบ่มีไผกิดบ่มีไผเก็บ มีแต่ Ammy บ่หรือว่าเขาเจ้าบ่ฮู้บัดนี้โอ้ยตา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 ยมาเก็บนำกันพี่น้อง มีแต่หมากใหญ่ๆเบิ่งค่ะพ่นใหญ่กว่านิ้วโป้ Ammy เลยนี่อู้ยงามคักโอ้ยตายมาเก็บค่ะเก็บเก็บเก็บโอ้ทั้งแดงอยู่เดี๋ยวอันแดงนี่มันก็สิสุกมือหลังแล้วค่ะเนาะพ่นดำแห้งพี่น้องฮอดโตอยู่ติดทางเลยค่ะ ทางที่ Ammy มาย่างตลอดนั่นล่ะจ้ะแต่ว่าคือว่าละเพิ่นก็บ่ค่อยกินป๊าดทางพี่แห้งดกค่ะ <laughs> โอ้ยแต่ว่ายังแดงอยู่ อันนี้เอาไปกินส้มก็แซ่บได้จ้ะโอ้ยนี่โอ้ยโอ้ยโอ้ยอืมไปกินเมียงค่ะ กินเมียงพริกเกลือ บักดำก็มี บักแดงก็มีบ้างค่ะ มันพุ่มเหมือนพ่วง มื้อหลังจะมาเก็บ มื้อนี้สิเก็บอันดำซะก่อนเบิ่ง ทางหุ่นทางหุ่นดำคือลืออยู่ ป่น ทางหุ่นแห้งดำ ข้างบนนั่น แห้งดำคักจ้ะ กล้องอีมีบ่ถึงดอก ป้อตีโท สุกเป็นพุ่มเป็นพ่วงอยู่จ้ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ฝ้าวเก็บพี่น้องมันมีใครเก็บดอกมีแต่ Ammy ละแต่ว่าสิพาเบิงซะก่อน พวน เปิด เป็นกอบเป็นกำอยู่ จังไดเนาะสิเก็บเบิดบัดนี้ เอามาเก็บน้ำกันพี่น้อง ต้องใส่สองมือเก็บค่ะเพราะว่ามือหนึ่งถือโทรศัพท์ โอ้ยตาย หลายแห้งจ้ะ เบิ้งค่ะ เก็บเมื่อกี้นี่ เต็มมือค่ะ เห็นบ่ เอาเอาล้นสร้างมันดอกมันหลายอยู่ ไปไปเก็บน้ำกันอีกพี่น้องเป็นผู้เป็นพ่วงข้างในนี่สีดำค่ะ เก็บกันเลยค่ะ ขอโทษขออภัยด้วยค่ะบ่โฟกัส เดี๋ยว Ammy สิพามาเบิ่งใกล้ๆ อ่าตีเดียวป่านปลูกไว้เนาะจ้ะเนาะ ดำคือเรืออยู่ ว้ายเบิ่งค่ะ เก็บเลยค่ะ เก็บมันมือเลยมือนี่ ฟังเสียงนกค่ะ เจ้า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 ทั้งเสียงนกทั้งเสียงจักจั่นค่ะ โอ้ย มือกะบ่โฟกัสโทรศัพท์ขอโทษขออภัยค่ะ อ่ะ ต้องใส่สองมือเนาะ โอ้ยเก็บมันมือ อันนี้ก็มี โอ้ยอันนี้เน่า ทางพุ่นก็หลายพี่น้องโอ้ยตายตายตาย บักใหญ่ๆนี่เบิ่ง สายตากะ เสียเขาไปเอาดำๆข้างในแม่จ้ะ พุ่น พี่ อืมความสุขของเมียฝรั่งเนาะค่ะเนาะ พอจังสี่ก็สูดยอดเลยค่ะ เอาไปแช่แข็งไว้ค่ะมันหลายค่ะไปปั้นเป็นน้ำผลไม้เนาะค่ะเนาะ เก็บมันมือค่ะทางพี่ก็มี โอ้ยบัดนี้ ตาย คันมีสองมือเก็บนี่สุดยอดค่ะมือหนึ่งถือถุงเนาะค่ะเนาะแต่ว่ามาคนเดียวค่ะมือนี้ พอดีเฮ็ดงานแล้วแล้วก็ เลยลงมาเนาะค่ะเนาะมาจอบเธอเอ้ยน้ำน้ำน้ำขวด โอ้ยน้ำกับบ่พอดามนี่พี่น้อง ตายตายตาย มัน มัน โอ้ยตายใส่ถุงพี่น้องใส่ถุง ทางนี้ต่อจ้ะ มักน้อยมักใหญ่สลับกันไปเนาะผลไม้ป่า โอเค จ้ะมาเก็บกันต่อเนาะค่ะเนาะ โอ้ยหลายแห้ง หลายแห้งจ้ะ เก็บมวนๆเลยมื้อนี้ บรรยากาศก็บ่ฮ้อนปานใด โอ้ย เอามือกะ สิเก็บหมองหนึงกล้องก็สิไปหมองหนึงขอโทษขออภัยหลายๆค่ะ โอ้ยเอาจะไปเบิ่งกันอยู่ในบ้านเนาะว่า Ammy อ่ะ เก็บได้หลายปานใดมื้อนี้เนาะค่ะเนาะ ตอนนี้ก็ฮอดบ้านแล้วเนาะค่ะเนาะเบิ่งค่ะน้องแมวยังนอนหมองเก่าอยู่จ้ะ เบิ่งผลไม้ Ammy จ้ะพี่น้องจ้า นี่ค่ะ โอ้ยเต็มถ้วยเต็มซ้ำเลย ดำคือลืออยู่ดกคักดกแน่ค่ะ สวยๆเลยค่ะ ขอบคุณหลายๆพี่น้องที่มาติดตามรับชมให้กำลังใจ Ammy เนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวมาซิมน้ำกันจักหน่อยจ้ะ จ้านี่ละค่ะ ท่านผู้ใดบ่อ่า ขยันกะบ่มีอดเนาะค่ะนี่ของฟรีหาได้ตามท้องอ่าถนนเนาะค่ะเนาะข้างทางเนาะค่ะเนาะสวยๆเลยค่ะเห็นบ่ค่ะ โอ้ย งามบ่ค่ะ ได้อยู่ดอกโลนึงหรือว่าโลครึ่งเนาะค่ะเนาะนี่ เป็นพุ่มเป็นพ่วงลักษณะเขาก็จะเป็นจังสี่ค่ะน้ำเขานี่โอ้ยแหลมมากเลยค่ะ นี่ กินให้เบิ้งค่ะพี่น้องมานี่มากินให้ชื่นใจเนาะค่ะเนาะ อืม หวาน แซ่บๆค่ะ อืม หวานมาก กินจังไหนกับพ่อค่ะ ก็ขอบคุณหลายๆพี่น้องที่มาติดตามรับชมให้กำลังใจ Ammy เนาะค่ะเนาะ สำหรับมื้อนี้ Ammy ก็ขอตัวไปก่อนค่ะ